เสื้อม่อฮ่อมสีดำสักลายสลวย เสื้อม่อฮ่อมนั้นคืออะไร ปัจจุบันคงจะไม่มีใครไม่เคยได้ยินคำว่าเสื้อม่อฮ่อมเลย นั่นเพราะว่าเสื้อม่อฮ่อมนั้นเป็นเสื้อที่นิยมใส่กันอย่างแพร่หลายในหลาย ๆ จังหวัด แต่หลายคนนั้นยังคงไม่รู้ว่าเสื้อม่อฮ่อมนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพราะงั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเสื้อม่อฮ่อมกัน คำว่าม่อฮ่อมเป็นภาษาถิ่นล้านนา โดยแท้จริงไม่ได้มีความหมายหมายถึงเสื้อ แต่หมายถึงสีของเสื้อที่เป็นสีครามอมดำ ปัจจุบันถ้าเอ่ยว่าคำว่าม่อฮ่อม จะหมายถึงเสื้อที่มีลักษณะเป็นผ้าฝ้าย ย้อมครามดำ คอกลม ผ่าอก แขนยาวหรือแขนสั้น มีทั้งแบบที่ใช้กระดุมกัด และที่ใช้ผ้าเย็บเป็นเชือกผูก เสื้อม่อฮ่อมเกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเริ่มที่จังหวัดแพร่ เนื่องจากพวกลาวพวนที่อพยพเข้าไปอยู่ที่อำเภอเมืองแพร่ ได้เย็บเสื้อผ้าฝ้ายย้อมสีครามดำออกจำหน่ายแก่คนงานและลูกจ้างทำป่าไม้ขึ้นก่อน จึงได้รับความนิยมซื้อสวมใส่กันอย่างแพร่หลาย ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2496 นายไกรศรี มินมานเมิน ได้จัดงานเลี้ยงอาหารแบบขันโตก เพื่อเป็นเกียรติแก่นายสัญญา ธรรมศักดิ์ และกงสุลอเมริกัน ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และได้กำหนดให้ผู้มาร่วมงานสวมเสื้อผ้าฝ้ายคอกลมย้อมสีคราม คาดผ้าขาวม้า หลังจากงานนี้จึงมีผู้นิยมใส่เสื้อม่อฮ่อมกันอย่างแพร่หลายยิ่งขึ้น คนทั่วไปจึงคิดว่าเป็นเสื้อประเพณีสำหรับชาวไทยล้านนา ผ้าม่อฮ่อมในจังหวัดแพร่ นั้นได้รับการสืบทอดกันมานานกว่า 100 ปี ด้วยภูมิปัญญาของชาวกลุ่มชนไทยพวนที่มีความรู้ด้านม่อฮ่อมผนวกกับชาวไทยพื้นเพเดิม ทำให้สามารถผลิตเสื้อผ้าใช้เอง โดยการปลูกฝ้าย ปันด้ายทอผ้า และตัดเย็บในรูปแบบของเสื้อห้ากระดูก เสื้อคอเฮง เสื้อกุนเฮง เป็นเสื้อแบบจีนคอกลม ผาหน้าติดกระดุม หรือผูกด้วยเชือกตลอดแนว ซึ่งปัจจุบันหาซื้อได้ที่ตำบลบ้านทุ่งโฮ้ง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ที่ถนนหลัก 101 ตรงตามถนนหลักเข้าไป จะเจอกับร้านเสื้อม่อฮ่อมมากมายเรียงรายกันให้ได้เลือกซื้อ ผ้าม่อฮ่อมนั้นเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความงามทางวัฒนธรรม การแต่งกายของคนเมืองแพร่อย่างแท้จริง บ่งบอกถึงความเป็นชาติพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษมาอย่างยาวนาน แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองแพร่ ซึ่งจะเห็นได้จากชุดแต่งกายที่คนเมืองแพร่สวมใส่ จนมีคำกล่าวว่าใครมาเมืองแพร่ต้องซื้อผ้าม่อฮ่อม